เอามา ทุกคน
ข้อมือนี้
วันนี้ตั๊กก็ได้
ได้แล้ว
มะเขือพวง แล้วก็
เออพี่เซ็ก
แกงเขียวหวานเนื้อครับผม
ใช้ได้หลายตาแล้ว
ขอโทษแก้วตา
วันนี้กินแค่นี้ตอนเช้า กินเบาๆไปก่อน ตอนเย็นค่อยจัดหนัก
ขอช้าหน่อยพี่ซิก
น่าทานจังเลยค่ะ
ขออะไรพี่ซิก
ขอโทษนะคะพี่แก้วตา
มะเขือพวงด้วย
เธอจามใช่ไหม
ใช่ฉันแค่จาม
โอเคได้ นะใส่ อ่ะ ค่ะ ถ้าใส่แบบนี้ก็ดี
เห็นคนแก่บอกว่ากินมะเขือพวงแล้วมีประโยชน์
ใส่แบบนี้ก็ดีไหมอ่ะ
ผู้ใหญ่บอกมา
เบรกสุก เธอเอาเบรกสุกไหม จะไป เบรกสุก จะมี มีให้ จะมีแล้วใช่ไหมพี่ซิก อ๋อ จะขอแบกส่งเลย แบกส่ง ใส่แบบนี้ก็ดีเลย เฮ้ยดูสิสิ
นี่แก้วตา
ดูสิสิ
ว้ายน่ารักจังเลย
ต่อไปจะไม่แล้ว
ของดีมีประโยชน์ นี่ก็คือมะเขือพวงครับผม
มาแต่งหน้าได้ แบกส่ง ฉันฉันใส่แบกส่งแล้ว
แล้วทุกคนได้อะไรกินเนาะครับ แกงเขียวหวานเนื้อผมได้แกงเขียวหวานเนื้อกิน กินกับมะเขือพวงสดๆ เพิ่งเก็บมาจากต้นเลย ปลอดสารพิษ
เย้
อร่อย อืม
ฉันจะส่งแต่
อร่อยอร่อย
สวยของเธอ แล้วดูสักสีสิ
ซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อย
ซุกซิกน่ารักจังเลย
เดี๋ยวจะจะแต่งให้สวยอีกครั้งนะคะ
โอเคครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ